เดียลูกนิชานินิน นินไปใส่รองเท้าจ้าใส่รองเท้า ใส่ลูกใส่ ใส่รองเท้าเร็ว ตะโก้เหยียบเข้ามาค่ะน้องไม่มีทางเดินสกายเหยียบมาลูก เอาโต้เร็วๆแม่รอ
บ๊ายบายสกาย
ตาเร็วแม่มาแล้วใส่รองเท้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนเก่งค่ะ
หนูรักแม่
ค่ะไปค่ะนี่น่ะคุณลุงมารอแล้วค่ะ ไปขึ้นฝั่งนู้น ฝั่งนี้ท่อ ฝั่งนู้นค่ะ อ้าวขึ้น อ้าวอู้เก่งคล่องแล้วเนี่ย ขยับ นั่งดีๆ ตูดอึ๊บ โอเคค่ะ
แม่วันนี้ไม่มีกระดาษ ภาษา
มีอะไรนะคะ
กระดาษ
อ๋อ
กระดาษใส่หมวก
อ๋อ อยู่ที่ครูใช่ไหม เมื่อวานได้มาใช่ไหมคะ
อยู่เป็นในกระเป๋า
โอเค โอเค
คุณครูได้มีมา มีก็ใส่กระเป๋ากระเป๋าก็ใส่กระเป๋า
เดี๋ยวหาเนี่ยเอาไปใส่ที่บ้าน